มาตอบเองแล้วค่ะหลังโดนโยงนางเอกร้อยล้านสั่งไซยาไนด์ล็อตเดียวกันกับแอม เรียกได้ว่านาทีนี้วงการบันเทิงร้อนระอุโดนจับตากันทีเดียว จากคดีดังแอมไซยาไนด์ที่ตอนนี้คนในโลกออนไลน์กำลังติดตามอย่างใกล้ชิด ล่าสุดตำรวจได้มีชื่อของดาราสาวที่สั่งไซยาไนด์จากโรงงานที่ไปตรวจค้น จากข้อมูลพบเป็นนางเอกดังระดับร้อยล้านหลังจากตำรวจมีการตรวจค้นโรงงานย่านลาดกระบัง ก็มีพบเลขรหัสนำเข้าจากขวดไซยาไนด์ที่ถูกฝังหลังบ้านแอม โดยพบว่ามีการนำเข้ากว่า 30 รายอย่างถูกกฎหมาย แต่จากการขยายผลกลับพบว่ามีหนึ่งรายชื่อที่สั่งสารไซยาไนด์จากโรงงานดังกล่าวคือ ดาราหญิงรายหนึ่ง จากข้อมูลตำรวจพบว่าดาราสาวรายนี้มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการภาพยนตร์ โดยภาพยนตร์ที่เข้าฉายของค่ายดังทำเงินได้มากกว่า 100 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผล ดาราสาวคนดังกล่าวมีการสั่งซื้อไซยาไนด์ไปเพื่ออะไร โดยบิ๊กโจ๊กบอกว่าสำหรับผู้ที่สั่งไซยาไนด์ทางออนไลน์ต้องมีวัตถุประสงค์ซื้อไปทำอะไร ตอนนี้มีข้อมูลหมดแล้วว่าใครซื้อไป และรวมไปถึงบุคคลที่เป็นดาราด้วย ซึ่งมีบุคคลที่ซื้อไปนับร้อยราย หากพบพิรุธหรือมีความน่าสงสัย จะเรียกมาสอบสวน หากใครซื้อไปผิดวัตถุประสงค์จะดำเนินคดีตามกฎหมาย และล่าสุดทราย เจริญปุระนางเอกภาพยนตร์ร้อยล้าน นางนาคก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังชาวเน็ตได้พุ่งเป้าไปที่เธอ โดยทราย เจริญปุระได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า โอ๊ยตายอยู่ดีๆก็มีคนใบ้ว่าเป็นชื่อเรา ไม่ใช่ค่ะ ชีวิตนี้สั่งแต่ทรายแมวกับเครื่องสำอาง